ก็สวัสดีนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีก เอ่อเป็นข้อสอบกพนะครับ วันนี้ก็ถ่ายคลิป บรรยากาศริมทะเลนะครับนะก็มา มาเรียนกันนะครับ สำหรับ ข้อสอบ นายสิบตำรวจเอ่อเป็นข้อสอบของอ่าสอบนายสิบตำรวจนะครับ ปี สองห้าห้าแปดนะครับ เป็นเรื่องของ เอ่ออนุกรมนะครับ อนุกรมนะครับ ก็ถามว่านะครับเขากำหนดให้ว่า a ก็คือเป็นพจน์ที่ เอ่อเป็นนะครับ a ก็คือเป็นสองบวกห้าบวกแปดบวกสิบเอ็ดบวกสิบสี่นะครับแล้วก็บวกบวกบวกจนถึง เลขที่หกสิบสองนะครับแล้วก็ส่วน b ก็คือบวก เป็นเลขบวกกัน เลขหนึ่งบวกสี่บวกเจ็ดบวกสิบบวกสิบสามนะครับแล้วก็บวกบวกบวกกันจนถึง เลขที่หกสิบสี่นะครับแล้วก็ต้องเขาต้องการหาค่า ค่า a นะครับต้องการหาค่า a บวก b นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ก็มีช้อยต่างๆนะครับช้อยสี่ช้อยนะครับช้อยแรกเขาบอกว่าได้ เอ่อหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบช้อยที่สองได้หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดช้อยที่สามบอกว่าได้ เอ่อหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบช้อยที่สี่บอกว่าได้หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดเรามาดูกันนะครับว่า ที่เขากำหนดมาให้เนี่ยนะครับเราต้องตอบจะได้ข้อไหนนะครับสำหรับวิธีคิดในข้อนี้นะครับอยู่ในเรื่องของอนุกรมนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเป็นเรื่องของ บวกกันนะครับอันดับแรกนะครับ ตอนก่อนที่เราจะ จะทำ จะทำเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า อนุกรมเนี่ยเป็นอนุกรม ประเภทไหนนะครับเป็นอนุกรมเลขคณิตหรืออนุกรมเลขาคณิตนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับนะ วันนี้ก็ น้ำ น้ำ น้ำเชี่ยวเสียเหลือเกินนะครับชายหาด โอเคนะครับ หนาวจัง อ่า วิธีเช็คง่ายๆนะครับเรามาดูนะครับเขาบอกว่าเอ่อมีสองแล้วก็มีเลขห้า แปด สิบเอ็ด วิธีการเช็คก็คือว่าเอ่อ เราจะเช็คว่าเป็นอนุกรมเลขคณิตหรืออนุกรมเลขาคณิตเนี่ยมันต่างกันอยู่แค่ค่า d กับค่า r แค่นั้นเองนะครับสมมติว่าเราหาออกมาได้แล้วได้แล้วว่านะครับว่า ไอ ไออนุกรมเนี่ยมีความสัมพันธ์โดยค่า d นะครับหรือว่าพจน์หลังบวกพจน์หน้าเป็นผลต่างร่วมเนี่ย ก็บอกว่าเป็นอนุกรม เลขคณิต นะครับหรือว่าเราจะหาเป็นหาค่า r ออกมาได้เนี่ยก็คืออัตราส่วนร่วมก็คือ พจน์หลังนะครับ พจน์หลังหารกับพจน์ด้านหน้านะครับ หากว่าได้ค่ามาแล้วเป็นค่าคงที่ทุกคู่ได้ค่าคงที่ลงมานะครับ ก็จะบอกว่าอันนี้เป็น ลำดับอันนี้เป็นอนุกรม เรขาคณิตนะครับสุดท้ายนี้เรามาเช็คดูโจทย์กันเลยนะครับว่ามันเป็นอนุกรมเลขคณิตหรืออนุกรมเรขาคณิตนะครับ เช็คเลยนะครับ สองไปห้าบวกเท่าไหร่ บวกสามนะครับเช็คง่ายๆเลยผลต่างของสามพอไปห้าไปแปดอีกก็บวกอีกสามอีก นะครับแปดไปสิบเอ็ดนะครับแปดไปสิบเอ็ดก็บวกอีกสามอีกอ่าก็เช็คแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าด้านบนนะครับ A เป็น A เป็นอะไรนะครับเป็น อนุกรม นะครับอนุกรม เลขคณิตนะครับ โอเคนะครับ A เป็นอนุกรมเลขคณิตนะครับเรามาดู B ต่อนะครับ B ดูค่า B ต่อเลยนะครับ B จากหนึ่งไปสี่ บวกเท่าไหร่บวกสาม จากสี่ไปเจ็ดบวกสาม จากเจ็ดไปสิบบวกสาม โอเคได้แล้วนะครับว่า B ก็คืออะไร B ก็คือ อนุกรม เลขคณิตเหมือนกัน โอเค เราก็รู้แล้วนะครับว่าทั้งทั้ง A และ B เนี่ยเป็น อนุกรม เลขคณิตเสร็จทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องจำอีกนั่นก็คือในเรื่องของ เอ่อในเรื่องของ สูตรนะครับในการทำนะครับ สูตรนะครับมีอยู่สองสูตรด้วยกันนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต สูตร ในการหานะครับ summation นะครับ มีอยู่สองสูตรนะครับสูตรแรกนะก็คือ n หารสองนะครับแล้วก็ เอ่อ n หารสองคูณอยู่กับ พจน์แรกนะครับ บวกพจน์สุดท้าย นะครับ โอเคนี่คือสูตรแรกนะครับแล้วก็ สูตรที่สองนะครับ สูตรในการหานะครับก็คืออีกสูตรหนึ่งก็คือ เอ่อ n หารสองนะครับ คูณอยู่กับ สอง เอ หนึ่งนะครับ บวกกับ n ลบหนึ่ง t นะครับ โอเคนี่คือสูตรนะครับ โอเคนี่คือสูตรในการหา summation นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เราไม่ควรนะครับเผื่อเผื่อน่าเผื่อที่จะต้องใช้ต่อนะครับก็คือเอ่อ สูตร อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือสูตร ในเรื่องของลำดับเลขคณิตนะครับ ก็คืออะไร เอ เอ็น นะครับ สูตร เอ เอ็น เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นะครับ ห้ามลืมนะครับ สูตรในเรื่องของเอ่ออนุกรม อนุกรมเลขคณิตเนี่ยนะครับ ต้องจำนะครับ สูตรนี้ต้องท่องให้ได้ และก็อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือในเรื่องของลำดับเลขคณิตเนี่ย ต้องเอามาใช้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะใช้ในส่วนไหนนะครับ มาดูกันนะครับ โอเค เรามาทำกันเลยนะครับ เราต้องหาค่า a ออกมาก่อนนะครับ ว่า a ของเราเนี่ย มันคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ หาค่า a ออกมาก่อนนะครับ a เท่ากับ ผลรวมทั้งหมดของเอ่ออนุกรมชุดนี้นะครับ ในชุดเนี้ยรวมกันทั้งหมดนะครับ ก็ยกมาเลยนะใช้ระหว่างสองสูตรนี้ใช้สูตรไหนดีนะครับ สูตรแรกนะครับ มันเป็นการ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรก เอ เอ็น ก็คือพจน์หลัง โอเค อยากให้ใช้สูตรสูตรด้านบนนะครับ เพราะว่าเอ่อมันดูง่ายนะครับ มันดูง่ายด้วย มันดูสบายตาด้วยนะครับ ก็ยกมาเลยนะครับ เอ เอ็น ของเรานะครับ ส่วนสองนะครับ วงเล็บนะครับ เอ หนึ่ง ของเรายกมาตั้งไว้นะครับ บวก เอ เอ็น นะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็มาดูแต่ละพจน์นะครับว่า เอ หนึ่ง ของเราคืออะไร คือสองนะครับ แล้วก็ เอ เอ็น ของเราคืออะไร ก็คือพจน์สุดท้ายนั่นเอง ก็คือหกสิบสอง โอเค แล้วก็ติดอยู่แค่ค่าเดียวก็คือค่า n นะครับ n เท่ากับเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับว่า n สุดท้ายตัวเนี้ย มันคือเท่าไหร่ แต่นั้นเราต้องใช้สูตรนี้ในการหานะครับ ก็ยกมาเลยนะครับว่าตัวสุดท้ายของเราเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ เอ หนึ่ง ของเราคืออะไร คือสองนะครับ n ต้องการหานะครับ ค่าที่เราต้องการหาว่า n ว่าตัวเนี้ย n มี n เท่ากับเท่าไหร่ต้องการ d ของเราคือสี่นะครับ ก็คือผลต่างรวมเมื่อกี้ก็คือจากสองไปห้า ห้าไปแปด แปดไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดไปสิบสี่เนี่ยมันคืออะไร คือผลต่างร่วมเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสามแล้วก็เขียนตั้งไปนะครับ ก็ทำการ ย้ายพจน์ทั้งหมดให้เหลือแค่ n พจน์เดียวนะครับ สอง ขออนุญาตนะครับ ติดอยู่นิดหนึ่งนะครับ มีบวกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ โอเค สอง มีอยู่นี้เป็นบวก ย้ายมาเป็นลบนะฮะ โอเค ย้ายไปหมดเลยนะครับ พอย้ายสองมาแล้วปุ๊บ ย้ายสามมาต่อเลยนะครับ ขออนุญาตทำรีบๆนะครับ อย่าพลาดนะครับในการย้ายนะครับ อืม เอาขออนุญาตย้ายทีละส่วนดีกว่า เพื่อที่จะให้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ว่าเราย้ายสองไปก่อนนะครับ ก็เหลือ n ลบหนึ่ง คูณสามนะครับ สามมันคูณอยู่ ย้ายไปเป็นหารนะครับ ก็ย้ายทีละพจน์นะครับ โอเค เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งย้ายไปเป็นบวกนะครับ อย่าลืมนะครับ ในการย้ายเนี่ยเราควรระวังนะครับ อย่าย้ายแบบมั่วซั่วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวค่ามันจะผิดขึ้นมานะครับ โอเค ก็ทำการหาเลยนะครับ โอเคนะครับพจน์ด้านบนได้เท่าไหร่นะครับ สอง ลบหกสองเหลือหกสิบนะครับ ขออนุญาตเขียนง่ายๆนะครับหกสิบ โอเคสามตัดต่อนะครับสามตัดกับหกสิบเหลือเท่าไหร่ยี่สิบ นะครับได้ยี่สิบ ทันไหมครับ ตัดต่อนี่คือไปหารกันนะครับตอนตอนแรกเราเอาหกสิบสองลบสองก่อนนะครับได้หกสิบจากนั้นเราเอาหกสิบตั้งนะครับหกสิบตั้งนะครับแล้วก็หารกับ หารกับสามนะครับ ก็หกสิบตั้งหารกับสาม หารกันได้ เท่าไหร่ได้สองนะครับสอง สอง สาม หก หกทดอีกศูนย์ เอ้ย สอง สาม หกนะครับลบกันเหลือศูนย์นะครับลดศูนย์ลงมาปุ๊บคูณกันได้ศูนย์นะครับ คุณจะไม่ลืมนะครับได้ยี่สิบนะครับโอเค นี่เป็นการทำง่ายๆนะครับโอเคก็ได้มาเป็นยี่สิบนะครับก็ เอ่อเราบอกว่าเอ่อ พจน์เนี่ยทำกันได้แล้วได้ยี่สิบนะครับเมื่อกี้หาทำไปแล้วนะครับก็เอายี่สิบมาบวกหนึ่งต่อเลยนะครับก็จะได้ว่าเอ่อยี่สิบ บวกหนึ่งเท่ากับ n ได้แล้วนะครับค่า n ของเราคืออะไร ค่า n ของเราเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดโอเค โอเคนะครับก็มาแทนตรงนี้เลยนะครับที่ค้างไว้นะครับ โอเค เราได้เราได้ค่าเอ่อค่า a มาแล้วนะครับ ก็ ตั้งไว้ก่อน ค่า n ของเราเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ โอเค ก็ได้ค่า n ของเรานะครับค่า n ของเราก็คือ ยี่สิบเอ็ดนะครับขออนุญาตเขียนใหม่นะครับเขียนใหม่นะครับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสองนะครับ เอ หนึ่งเท่ากับสองบวกหกสิบสอง โอเค หาตั้งไว้เลยหาหาหาไว้เลยดีกว่านะครับหาหาหาเลยนะครับก็ ทำการขอขออนุญาต ตัดเลยนะครับหากว่าใครถนัดแบบไหนก็ ทำตามที่ถนัดเลยนะครับบางคนอาจจะถนัด บวกกันแล้วก็มาตัดแต่ผมขออนุญาตทำในรูปแบบที่มันดูแปลกตานิดนึงนะครับเพื่อที่จะ เป็นการ เทียบ ในการเทียบเคียงโอเค ก็ได้เป็นยี่สิบเอ็ด เมื่อกี้สองเหลือหนึ่งนะครับ สามสิบเอ็ด โอเค ทีนี้ก็ ทำต่อเลยนะครับทำต่อ ปั๊บผมก็ขอทำ ที่มันดู แปลกตาอีก นะครับ บอกว่าเป็นสามสิบ บวกสองอ่า จัดด้วยมันดูง่ายนะครับก็ผมก็ทำการคูณเข้ามาด้านในนะครับ เอายี่สิบเอ็ดเนี่ยคูณเข้ามาด้านใน ก็จะได้เป็น หกสิบสามนะครับแล้วก็บวกกับสี่สิบสอง โอเคไหมครับ นี่ ไม่ใช่หกสิบสามนะครับเอ่อแป๊บหนึ่งนะครับ อืมแป๊บหนึ่งเฮ้ย โอเคได้หกร้อยสามสิบนะครับเนี่ยคูณกันนะครับก็คือ เอ่อขออนุญาตนะครับสามสิบตั้งนะครับหารกับยี่สิบเอ็ดเออคูณกับยี่สิบเอ็ด ศูนย์ สาม หกร้อยสามสิบนะครับ มันแล้วแต่วิธีใครจะทำยังไงนะครับแต่ผมขอทำวิธีที่มันดูแปลกตานิดหนึ่งนะครับ แล้วกับบวกกับเอ่อสี่สิบสองได้ค่า a ออกมาแล้วนะครับค่า a ของเราคือเท่าไหร่ บวกกันนะครับ โอเคนี่คือค่า a ของเราก็คือได้หกร้อยเจ็ดสิบสองนะครับก็ เขียนแปะตั้งไว้ก่อนนะครับค่า a ของเราได้หกร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ได้ค่ามาแล้วว่าค่า a ค่าแรกนะครับ a เท่ากับ หกร้อย เจ็ดสิบสอง ก็มาทำต่อเลยในการหาค่า b กันนะครับ ค่า b นะครับ เท่ากับ เอส เอ็น นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ เอาสูตรแรกมาใช้เลยนะครับสูตรแรกมันดูง่ายมันดู มันน่าท่องจำนะครับมันดูน่าท่องจำมาก ก็ทำแบบเหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ อาจจะเป็นการทำแบบ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแต่มันมันจะไปกินเวลานะครับตอนทำข้อสอบจริงเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะคำนวณเร็วไม่เร็วนะครับก็ ก็อยู่ที่การใช้เวลานะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับติดค่า n เอาไว้นะครับยังไม่บอกนะครับว่าไอ้ตัวไอ้ค่า b ของเราเนี่ยไอ้ตัวหกสิบสี่เนี่ยอยู่ n ที่เท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับก็ต้องการหานะครับ เอ หนึ่ง ของเราคือหนึ่งนะครับบวกกับ เอ เอ็น ของเราคือหกสิบสี่ ก็เหมือนเดิมนะครับค้างค้างค่า n ตั้งไว้ก็ไปหาค่า n ออกมาจากสูตรในลำดับเลขคณิตนะครับ ก็หาเหมือนเดิมนะครับ อืมหกสิบสี่ a หนึ่งของเราคือหนึ่งนะครับจดใหม่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับเราจะหาในส่วนของค่า b นะครับตรงนี้ค่า a เราคำนวณเสร็จมาแล้วนะครับเมื่อกี้ได้หกร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ก็ n ต้องการนะครับลบหนึ่ง d ของเราคือ ผลต่างร่วมนะครับหนึ่งไปสี่บวกสามนะครับสี่ไปเจ็ดบวกสามนะครับเจ็ดไปสิบบวกสามนั่นก็คือผลต่างร่วมของผลต่างร่วมของเราก็คือ สามนะครับโอเค ก็ทำการย้ายข้างไปนะครับหกสิบสี่ หนึ่งย้ายมาเป็นลบนะครับ โอเคย้ายสามมาต่อหารนะครับขออนุญาตย้ายเร็วๆนะครับแล้วก็หนึ่งลบอยู่ก็เป็นบวกนะครับ โอเคเท่ากับ n นะครับ โอเค ก็ทำการหาเลยนะครับ ตัดหกสิบสามนะครับ ตัด เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัด เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบสอง n เท่ากับ ยี่สิบสองนะครับอันนี้นะครับเป็นขออนุญาตทำเร็วๆนะครับที่จริงเป็นพื้นฐานที่เราควรเชื่อเร็วนะครับ เอ่อหกสิบสี่ลบหนึ่งเหลือหกสิบสามนะครับตั้งหารกับสามนะครับ สาม สาม สองหก ศูนย์ ดึงสามลงมาสาม หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด โอเคยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยังเหลืออีกบวกหนึ่งนะครับ ก็มาบวกกันได้ยี่สิบสองนะครับโอเค อ่าโอเค n เท่ากับยี่สิบสอง โอเคนะครับก็ ก็ไปแทนในสูตรเลยนะครับ n เท่ากับยี่สิบสองนะครับโอเค n เท่ากับยี่สิบสองนะครับแทนตรงนี้เลยนะครับ n เท่ากับยี่สิบสองนะครับขอลบนิดหนึ่ง laser tool โอเค n เท่ากับ ยี่สิบสอง คำนวณนะครับตัดเลยครับ ตัดได้เท่าไหร่ยี่สิบสองหารสองได้กับสิบเอ็ดนะครับตั้งไว้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าบวกกันเป็นหกสิบห้าเลยก็ได้นะครับบวกสิบห้าแล้วก็เอาสิบเอ็ดตั้ง หาเลยนะครับเออหาเลยนะครับหาเอ้ย เอ่อหาเลยนะครับบางคนตั้งไว้นะครับก็หาเลย ว่าจะขยายนี่หน่อยเมื่อกี้ โอเค ทำผิดที่เมื่อกี้ โอเค ก็บางคนก็บอกว่าทำการคูณธรรมดาเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่บางคนถนัดนะครับ หกสิบห้านะครับ มันก็เร็ว มัน มัน มันเร็วกว่าจริงนะครับ แต่ว่า เอ่อ จะทำให้มันดูแบบ ดูมี ยังไง มีเงื่อนไขนิดๆนะครับ อันนี้ได้มาแล้วนะครับ ค่า b ของเราเท่ากับ เจ็ดร้อยสิบห้า นะครับ นี่คือค่า b ของเราได้มาแล้ว เจ็ดร้อยสิบห้า โอเค ก็เคลียร์กระดานนิดนึงนะครับ ก็แค่เอา เอ่อ โจทย์มาบวกกันแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือ A ของเราคือ หกร้อยเจ็ดสิบสอง บวกกับ B ของเราคือ เจ็ดร้อยสิบห้า บวกกัน เจ็ด แปด สาม หนึ่ง คือคำตอบนะครับ ในข้อนี้นะครับตอบ เอ่อ ตอบข้อนี้นะครับ โอเค